วันนี้เด็กชายจอชได้มือถือเครื่องใหม่ เขาดีใจมากและรีบแกะออกมาด้วยความตื่นเต้น จอชรีบเปิดเครื่องและเล่นโทรศัพท์ด้วยความเพลิดเพลินอย่างสนุกสนาน จนเวลาล่วงผ่านไปตะวันลับขอบฟ้า เขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์แบบไม่สนใจอะไรเลย ขณะที่กำลังเดินเดินกลับบ้านท่ามกลางทุ่งนาอันเงียบเหงา มีแค่ควายน้อยเป็นเพื่อนเขา แต่เขาก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งตื่นนอนตอนเช้า จอชนั่งกินข้าวก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่เหมือนเดิมไม่สนใจสิ่งรอบข้าง แม้แต่ตอนที่จอร์จกำลังจะอาบน้ำนั้น เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แม้แต่ช่วงเวลากลางคืนตอนที่เขากำลังจะเข้านอน จอชก็ยังนอนเล่นโทรศัพท์เปิดแสงจ้า และเผลอหลับไปโดยเปิดหน้าจอโทรศัพท์ทิ้งไว้ ช่วงเช้าตื่นมาจอชลืมตาไม่ได้ เขาตกใจและร้องไห้อย่างหนักมาก ควายน้อยจึงรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด จอชลงจากหลังควายน้อยเดินโซซัดโซเซเข้าไปหาคุณหมอด้วยหน้าตาซึมเศร้า คุณหมอตรวจเช็คอาการและทำความสะอาดดวงตาให้กับจอช หลังจากนั้นจอชอาการดีขึ้น หมอแนะนำกับเขาว่าให้ลดการเล่นมือถือลง เพราะแสงจากจอโทรศัพท์ทำลายดวงตา หลังจากนั้นจอชก็รับยาและเดินทางกลับบ้านอย่างโล่งใจ ที่เขานั้นไม่ได้เสียดวงตาไป ใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ